จังหวัดตาก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดโครงการค่ายหนูน้อยร้อยคุณธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยยุคใหม่ เป็นคนดีของสังคม ที่วัดท่าสายโทรเลข ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายถิรยุทธ ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานพิธีเปิด โครงการค่ายหนูน้อยร้อยคุณธรรม ประจำปี 2559 ให้กับคณะครูและเด็กนักเรียนจำนวนกว่า 200 คน โดยมีนายปรีชาฝ่ายคำตา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และนางชุรีมนต์ ขำสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับชั้นประถมวัย กล่าวรายงานและให้การต้อนรับ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2552 มาตรา 6 ได้กล่าวไว้ว่า การศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรมจริยธรรมในการดำรงชีวิต เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ทางโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา ในการพัฒนาคนให้มีความเจริญในทุกๆด้านไปพร้อมๆกัน จึงจัดให้มีกิจกรรม โครงการค่ายหนูน้อยร้อยคุณธรรมขึ้น เพื่อจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็กตั้งแต่ช่วงชั้นประถมวัย เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาการที่ดีให้กับเด็กโดยปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ส่งเสริมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง จากพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม จนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ตลอดจนรู้จักการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม